ครับผม หลังจาก จบงานแล้วครับ นี่ครับ เราก็ พากันเร่งเก็บสิ่งเก็บของครับ เคลียร์พื้นที่ครับผม เก็บสังกะสีครับ นี่ครับเป็นทีมไฟครับ เก็บไฟครับ ส่วน เวทีเครื่องเสียงแล้วก็ไฟต่างๆครับ ยังบ่ทันได้เก็บครับพี่น้อง ตั้งไว้ไว้ซ้อมครับ มื้อนี้บ่ได้ซ้อม แต่ซ้อมมื้ออื่นครับ จนฮอดวันที่ วันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละครับ ผมก็บ่แน่ใจ เพื่อเดินทางไป เล่นอยู่ชัยภูมิครับ มาเบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดหยัง หัวแตกแซวๆอยู่ครับ น่าจะประชุมกันครับว่า เฮ็ดจั่งใด เออผู้ใดนั่นคือนอนอยู่สูงกว่าลูกพี่แท้ลงมาแหม
ใครใครแน่อยู่มือ หมู่ว่าเนี่ยโอ้
กำลังคิดเคลียร์บัญชีกันนะ
ก้มก็บ่ได้ก้มก็ปวด
บ้านงงแม่โตก็ตั้งแต่จนโอ้จะพากันไปนั่งหลายแต่หลังเขาน่ะย้ำดึงออกไม่เพื่อดึงออกจากคนนี่แหละ
เคยนั่งล้างเขา
นี่ก็เป็นทีมเวทีเพิ่นครับ ท่าเก็บของคือกัน แต่ก็บ่ได้เก็บ ท่าไว้ รถตู้รถอิหยังทุกอย่างครับ เก็บไว้จอดไว้นี่เบิดครับ เพิ่นสิซ่อมใส่เครื่องเสียงอิหยังครับ
แต่นะจ๊ะ
ไปไส ทันได้กลับไปพักผ่อนอยู่ติ คือดู๋แท้
บื้อกันซ้อมมาอีก แก่เพลง ไม่เลย
<laughs> แก้ใหม่อีกบ่ เพิ่มหรือเพิ่มโชว์เข้าไป ปรับใหม่อีก อืม เซอร์ไพรส์นะครับ มีแก้มีปรับอีกนะครับ ยังบ่พอ ยังบ่หยุดแค่นี้ครับสำหรับสาวน้อยลำเพลิน show ครับ ถือว่าผ่านเลยครับเมื่อคืน สิบเต็มสิบบ่หักเลยครับ ฉากแสงสีเสียงไฟจัดเต็มครับพี่น้อง สวยงามเลยพี่น้อง สุดยอดครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามาอีกครับพี่น้อง เฮ็ดให้เป็นตาฟังขึ้น เฮ็ดให้ม่วนขึ้นครับ เนี่ย ตัวข้างๆสองตัวนี่ครับ เพิ่มมาข้างละสองตัวครับ ตัวนี้ก็เพิ่ม ฝั่งพู้นก็เพิ่มครับ นั่นแหละครับที่เป็นขาวๆอยู่ข้างๆครับ เพิ่มขึ้นมา ข้างละสองตัว มันซอย เสียงกลางเสียงแหลมนี่ซอยตัวนี้ได้หลายครับ นี่ก็ลูกพี่กำลังมา ประชุมทีมไฟครับ
ย้ำลงย้ำลงสู่แถวเกียร์นั้นมาเทศอยู่ท่าท่า เออในกับสามนี่ละ ถามลำโพงให้สามถาม นั่งลงคนละคัน เออไม่นั่งน้ำนี่ล่ะ
หัวหน้า มันลงไปพุ่นมันไกลมันเหงาดิอยู่คนเดียวเนาะ โอ้ยตายตัวนั้นแล้วต้องฟังเพลง
เสน่ห์เด้ข้อเป็นทางเด้
นี่ให้มือหนึงขับมือหนึงตีดิ
แต่ทีนี้อย่างอยู่นี่ก็ได้
เสน่ห์เราอะไรอยู่นี่อยู่ไหนวะ อยู่หนาเราเปล่าเสน่ห์ ยัน อย่างนี้อาจารย์
ครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง เรา
ดีแล้วพวกไม่กอง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
ผมว่าจะบอกแล้วขึ้นตีกองอยู่น่ะ
ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง ขอบ